ตกใจเลยค่ะ เพราะเขาชักต่อหน้าเราอะ แล้วเราก็นั่งอยู่ในห้องปลายเตียงแล้วเพราะเราเห็นเราเช็ดตัวเขาอยู่กับพยาบาลอยู่แล้ว แล้วเห็นพร้อมกันเลย ดีที่มันเห็นพร้อมทั้งพยาบาล ใช่ แล้วอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีก็ดีที่ใกล้มือหมอมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ควรเกิด
น่ากลัวเนอะ น่ากลัวถ้า
ณตอนนั้นคุณหมอบอกไหมคะว่าถ้าสมมติว่า
ออกูด ตอนออกูดชักมันรู้สึกยังไงอะไม่ได้รู้
มาช้าหรือว่าไม่ได้เห็นมันชัก
ใช่ใช่ค่ะคือถ้ามันจะมีอีกเคสหนึ่งถ้าเกิดบางทีชักแล้วแล้วหายแล้วคือแล้วไม่แล้วก็ไม่มาตรวจแล้วหรืออะไรเงี้ย
นั่นน่ะ ขึ้นสมอง
อันตรายจะมีค่ะ มันจะมีตามมา
แล้วมีนะที่เขาบอกว่าชักแล้วขึ้นสมองเนี่ย
ใช่
พวกมันเด็กๆกับบางที
ใช่ ใช่
เด็กแบบ ห่างไกลโรงพยาบาลพ่อแม่ก็คิดว่าโอ้คงเดี๋ยวก็คงหายอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยอันตรายนะฮะหมอบอกเลยว่า ถ้าเกิดอาการมีไข้ปุ๊บเนี่ยอย่าสงสัยหรืออย่าลังเลหรือคิดว่ามันจะหายเองอันดับแรกต้องถึงมือหมอก่อนนะฮะจะเป็นหรือไม่เป็นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ปลอดภัยสุด
ใช่ค่ะ ก็เพิ่งสดๆร้อนๆเลยค่ะ เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอกันค่ะ ติดกันทั้งบ้านเรียบร้อยเลยค่ะ
คือเป็นกันหมดทุกคนเลยเหรอ
เว้นคนนี้กับคนนี้ค่ะ ใช่ วันนี้ที่พี่ออมไม่มาก็ป่วย
อันนี้เริ่มต้นจากใครก่อนฮะ
เริ่มจากอะไรอะ
อะไร
อะไรอะ
เอาก็เด็กโซเชียล ก็เด็กโซเชียล
เริ่มจากออก้าก่อนค่ะ
เฮ้ยเอาก็หลังๆเลย
เออใครก่อนว่าเดี๋ยว
เอาเกตติดเพื่อนก่อน เอาเกตแล้วก็ออกูดแล้วก็
อ๋อ เกดเป็นด้วยเหรอ
เป็น
เกดไม่ได้เป็น
ออเกตเป็นหวัด
เออเอา
เดี๋ยว
แน่
เกเป็นว่าเอา
แม่อันนี้อยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่าแม่
แม่ออเกตเป็นหวัด
เออ ลืม
อ้าวแล้วสรุปคือได้เป็นจริงไหม
โอ้
ดี
ตาย
แม่อันนี้อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม
สัมภาษณ์กัน
อ๋อ
แม่ออเกต
งงๆแล้ว
ก็เป็นด้วยเหรอเป็นด้วยเหรอ
เป็นหวัด เป็น
เป็นว่า
เกดไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่
ก็ตอนนั้นไง
เขาไม่ได้เป็นเกดอย่าให้แม่งงดิ
พอเถอะเลิกสัมภาษณ์เถอะ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
ใช่ใช่คนเนี้ยเขาก็ไข้หวัดสายพันธุ์เอแต่ว่าเขาตัวเล็กแล้วเขาไข้สูงแบบ40ประมาณวันครึ่งแล้วยังไม่ลงก็เลยมีอาการแบบชัก พอชักปุ๊บเราอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีคุณหมอก็เลยแบบนั้นขอจับสแกนสมองได้ไหมเพราะปกติไม่ควรจะชักอะไรเงี้ยค่ะก็สแกนสมองแล้วก็รอดูอาการก็ตกใจใจหายเหมือนกันค่ะครั้งแรกในชีวิต
อันนี้
แล้วคือต้องบอกว่ามันเป็นไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนฤดู
ตอนออกูดทำมันรู้สึกยังไง
ทีแรกเราคิดว่าเป็นโควิดไงติดกันทั้งบ้านแล้วกูเพราะมันเริ่มจะทยอยทีละคนทีละคนทีละคนมาไงปรากฏว่าเฮ้ยคนแรกอาการโควิดเป๊ะเลยแต่ดันไม่เป็นไข้หวัดใหญ่ตอนหลังก็ทยอยติดไข้หวัดใหญ่กันสบายสนุกสนานทั้งบ้านเลย
ค่ะ
เห็นว่าก่อนอันนี้ก็ฉีดวัคซีนกันหมดแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ฉีดแล้ว
วัคซีนหมดวัคซีนหมดใช่ใช่ฉีดหมดทุกอย่าง
ฉีดแล้วค่ะเราอาจจะไปโดนเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงเราอาจจะนอนน้อยด้วยพอดีปิดเทอมก็เที่ยวกันสุดฤทธิ์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ล่าสุด
ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรแล้วเลยใช่ไหมคะเพราะว่าอย่าง
พอสแกนแล้วเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ก็
ตอนนี้ใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจอะลองดูไหมล่ะ
<laughs>
<laughs>
อาการเป็นยังไง
ณตอนนี้ไม่มีผลกระทบอะไรค่ะไม่ได้มีอะไรก็คือเป็นจากการที่เป็นไข้
ไม่มีไม่มีไม่มี
มาจากการเป็นไข้สูงค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมครับพี่จูนที่แบบว่าป่วยและชักอะไรเงี้ย
ครั้งแรกของออกู๊ด ใช่ใช่
ใช่ใช่
ครั้งแรกของครอบครัวที่มีความรู้จักเรื่องอาการชักนี่คือเขาคนแรกเลยค่ะ
ณตอนนั้นน่ะ
ความรู้สึกแม่
เป็นไงบ้าง
ใจมันหายขนาดไหน
เราตกใจหรือว่าเรา มันเป็นสิ่งที่ใหม่
โอ้ ตกใจเลยค่ะเพราะว่าชักต่อหน้าเราอะ แล้วเราก็นั่งอยู่ในห้องปลายเตียงแล้วเพราะเราเห็นเราเช็ดตัวเขาอยู่กับพยาบาลอยู่แล้วแล้วเห็นพร้อมกันเลยดีที่มันเห็นพร้อมทั้งพยาบาล ใช่แล้วอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีก็ดีที่ใกล้มือหมอมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ควรเกิด
น่ากลัวเนอะ น่ากลัวถ้า
ณตอนนั้นคุณหมอบอกไหมคะว่าถ้าสมมติว่า
ออกูด ตอนออกูดชักมันรู้สึกยังไงอ่ะ
มาช้าหรือว่าไม่ได้เห็นว่าน้องชัก
ไม่ได้รู้
จะแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็หนัก
รู้ดิ
คือถ้ามันจะมีอีกเคสหนึ่งถ้าเกิดบางทีชักแล้วแล้วหายแล้วคือแล้วไม่แล้วก็ไม่มาตรวจแล้วหรืออะไรเงี้ยอันตรายจะมีค่ะมันจะมีตามมาใช่
ขึ้นสมอง แล้วมีนะที่เขาบอกว่าชักแล้วขึ้นสมองไง พวกมัน
ใช่
เชื้อ
เด็กๆกับบางที
ใช่
เด็กแบบ ห่างไกลโรงพยาบาลพ่อแม่ก็คิดว่าโอ้คงเดี๋ยวก็คงหายอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยอันตรายนะฮะหมอบอกเลยว่า ถ้าเกิดอาการมีไข้ปุ๊บเนี่ยอย่าสงสัยหรืออย่าลังเลหรือคิดว่ามันจะหายเองอันดับแรกต้องถึงมือหมอก่อนนะฮะจะเป็นหรือไม่เป็นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอันปลอดภัยสุดฮะ
ใช่
อย่างนี้พอชักแล้วถ้ามาไม่ถึงมือหมอหมอแบบว่าอาการทำขั้นไหนอะไรยังไงครับ
ขึ้นสมองไง
แต่ก
ใช่ไหมที่มัน็ชักขึ้นสมองอ่ะ
ใช่แต่ว่าอย่างของออกู๊ดอะชักแล้วเราก็ถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วยคุณหมออยู่ใกล้มือหมอก็เลยขอสแกนสมองแต่เขาบอกว่าดีแล้วที่อยู่ที่โรงพยาบาลถ้าเกิดบางทีปล่อยไว้มันอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่อไปจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้เรียกว่ามีภูมิกันทั้งบ้านแล้ว
ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลายภูมิแล้วนะ
ใช่ใช่
พุทธโอเคไหมครับเราโอเคยัง
โอเคไหมครับ
เออ โอเค
ไม่น่าจะโอเค
โอเคครับ
เราโอเค
แต่คนที่ยังตอนนี้ยังมีคนที่ยังไม่เป็น
เหลือคนนี้
ก็เหลือออเกรสที่ยังไม่เป็น
ยังไม่ได้เป็นค่ะ
โอเคเป็นหวัดแล้ว
เพราะ อ
แล้วมันคนละโลกกันลูก
อเกรสเขาแข็งแรงแข็งแรงสุดๆ
ก็น่าจะแข็งแรงดูจากนี้
ส่วนมากคนแข็งแรงจะไม่ค่อยเป็นใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมเอ
โอเคอยากเป็นไหมลูก
อ
อยากเป็นไหมคะ
เราเหลือคนเดียวในบ้านทำไมอ่ะ
โอเค
ไม่อยากเป็นออเกรสไม่อยากเป็น
แต่เขาผอมลงแก้ม
หอมลงค่ะตาม
ยุบแล้วนะ
เขาอดนมไง
วัยค่ะ
ตอนนี้เขาอดนม
อยากยืนตรงเนี้ยเกขยับไปหาพี่ปุ้นหน่อย
แล้วก็เล่น
ไม่
เล่นเล่นวันเวด้วยใช่ไหม
ไม่นะไม่นะ
นะ
เกเล่น
ไม่นะ อย่านะ
หรือว่าเราจะสวยขึ้น
เออ
เราเป็น
อ๋อ
พี่กล้าพี่กล้าอยาก
สาวขึ้น
ก็แค่อยากยืนอ่ะ
ด้วยตามวัยด้วยแล้วก็เป็นธรรมดาค่ะหยุดนมเพื่อไม่ให้กินนมกลางคืนแล้วฟันผุ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ากินนมแล้วไม่แปรงฟันแล้วกินทีประมาณเป็นแกลลอนมันไม่ควรเกิด
เออ
ไม่ควรเกิดกับเด็ก
ใช่ เออตกลงกินนมเป็นแกลลอนไหมคะ
ไม่ค่อยได้กินเลยค่ะพี่ช่วงนี้
<laughs>
อย่างช่วงแรกๆที่งดน้องมีแบบว่างอแง
งอแงไหม
ไม่ค่ะเรามีทริคเลยค่ะเพราะว่าเขาโดนถอนฟันเลยค่ะ
ไม่
อ๋อ
พอถอนฟันปวดเองเจ็บเองเขาก็บอกเลยว่าเขาจะไม่กินนมตอนกลางคืนอีกแล้ว
เออ แล้วเอา
ก็เลยได้ร่างนี้มา
แต่เอาเกสเก่งนะถอนฟันเองได้ด้วยใช่ไหมคะ นี่
นี
ไง่ล่ะ
ไงล่ะ
นะ
ฟันถอนเองทุกซี่นะคนเนี้ย
เจ๋งอ่ะ
โอเคเอาเกสดู
สุดยอดเลยเก่งเก่งคนนี้เก่ง
เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในบ้านเลยหรือเปล่าพี่
อะไรนะ
หมายถึงความแข็งแกร่งที่สุดในบ้าน
ความแข็งแกร่งใช่ไหมออก
หรือว่าตอนนี้ลดลงแล้วเพราะเมื่อก่อนเขาจะเป็นคนที่มีพละกำลัง
ห้าวห้าว
คือใช่เขาอาจจะเป็นตอนนั้นเขาเนื้อเยอะไง เขาตกบันไดตกเก้าอี้ตกอะไรเนี่ยไม่เจ็บตัวจะเด้งกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนื้อเยอะ เหมือนออก้าเหมือนกันออก้าก็จะเนื้อเยอะกระดูกเยอะเวลาตกอะไรเงี้ยจะโอกาสจะเจ็บยากใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่แน่แล้วนะผอมลงแล้วเนาะใช่ไหมเกส
สวยขึ้น
ใช่ไหม ยิ้มให้พี่ดูหน่อยเร็ว
สวยแล้วไหนยิ้มยิ้มสวย
มองไม่เห็นเลย
ใช่ไหมฮะไหนดูฟันดิดูฟันที่
ยิ้มไหนโชว์ฟันนี้
ดูฟันดิ
ถอนเองแง
แหม่ มองไม่เห็นเลย
<laughs> มองไม่เห็น
อ่ะส่วนอีกคนนึง
พี่ก้า
ก็ขออยู่
การแข่ง
อ่ะมา
เอาก็ยิน
กีฬาของเขาเราต้องระมัดระวังแค่ไหนเพราะว่า ยิ่งแข่งเยอะก็ยิ่งมีอุบัติเหตุเยอะตรงนี้พ่อแม่เราคุยกันมากแค่ไหนว่าน้องใครน้อง
โคเขา
คือจริงๆแล้วเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมัน
เกสเถอะมา เกสมาไหม
ในเรื่องของการแข่งขันกีฬานะเวลาแข่งเนี่ยเขาก็ต้องสุดกันทุกคนนักแข่งต้องสุดกันทุกคนเพราะฉะนั้น
แม่อุ้มไหวเหรอ
การเกิดอุบัติเหตุมีโอกาสที่เกิดอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะฝึกซ้อมมาได้ดีแค่ไหนตอนนี้เขาก็เริ่มเข้าตารางซ้อมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณ2
เออมา
เดือนออก้าก็ต้องเป็นตัวแทน
ทำตัว
นักกีฬากรุงเทพมหานครไปแข่งชิงแชมป์เยาวชนแห่งชาตินะฮะที่กำลังจะเริ่มนี้ตอนนี้ก็เริ่มใช่ไหมเริ่มยังครับ
ยังครับ
เอ้า
เอ้า <laughs> เฮ้ยตอบให้ตรงกันหน่อยดิเพื่อนโอ้โห
เอ้า
ไปแข่งที่ไหน
ฮะ
ไปแข่งที่ไหน
อันนี้แข่งที่จังหวัด จังหวัดอะไรนะจูน
อยู่สมณครนะอะไรวะนครสวรรค์
นครสวรรค์นะกีฬาเยาวชนแห่งชาติปีนี้จะจัดที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะเดี๋ยวชาวนครสวรรค์เตรียมตัวเชียร์กันได้เลยนะครับ
กล้าพร้อมไหมพร้อมยัง
พร้อมครับ
ซ้อมยังครับ
เป็นที่หนึ่งนะ
แล้วซ้อมยังครับ
ยังครับ
อย่าเท้าเอวอย่าเท้าเอวอย่าเท้าเอวมองนี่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 
จริงๆเราระวังเรื่องอุบัติเหตุยังไงบ้างก้า เวลาแข่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ระวังนะ
กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหมไม่กลัว
แต่เราไม่กลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
กลัวไหมกลัวไหมเพราะว่าแต่ละภาพที่มันออกมา
มองนี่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 
กลัวไหมครับ
เกมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มองนี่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 มอง มองนี่
ให้ถามให้มัน
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ไม่จะบอกว่านางอะนะ ดูหน้าเปลี่ยน
น่าเปลี่ยน
ก็ดูดิหน้าเล็กลงไปดิหน้าเล็กลงเห็นป่ะ
อ๋อ
โต
หน้าเปลี่ยน
ตามวัยด้วยแหละค่ะก็ค่อย
แล้วออก้าตอนนี้ออก้าหน้าเปลี่ยนไหม
ๆไม่
ไม่แล้วหล่อขึ้นป่ะครับ
มีแฟนแน่เลยถ้าหล่อขึ้น
เออ
มีแฟนแน่เลย
ไม่มี
มา
ครั้งนี้ออก้าตั้งเป้าจะได้แชมป์ไหมลูก เอาที่หนึ่งไหมหรือว่า
เอาครับ
เอานะ
มีข้อตกลงไหมฮะกับคุณพ่อคุณแม่ว่ารอบนี้ชนะแล้วจะได้อะไร
เกมรอบนี้จะเอาอะไร
พูดเลย
บอกไว้ก่อนเร็วเดี๋ยวพี่เป็นพยานให้
เพราะที่อยู่ใน YouTube คุณพ่อไม่สามารถลืมได้
ออก้าจะเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
โอ้ เดี๋ยว
ขอแต่ละอย่าง
ไม่อนุญาตเหรอแม่
นี่ทีหลังเนี่ยทีหลังขอทางนี้ดิการกีฬาแห่งประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยอัดฉีดออก้าหน่อยนะครับ ช่วยอัดฉีดออก้าเหมือนกีฬาประเภทอื่นๆได้ไหมครับอย่างเงี้ย นะบอกเขาไป
เปิ้ลอย่างวันนี้พี่เปิ้ลก็ดูออก support เองหมดอย่าง
ส่วนมากก็สปอนเซอร์ครับ อย่าง King Power อย่างสปอนเซอร์ที่น่ารักหลาย ๆ อันก็เขาก็มาช่วยกันนะฮะ
เกดพูดเร็ว
ก็ออก้าก็สามารถแข่งแล้วก็มีเงินเก็บ ในธนาคารได้อะไรจากการแข่งขันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขาดอย่างเดียวก็รอเงินอัดฉีดจากการกีฬาแห่งประเทศไทยอะครับผม
อ่าโอเค
คำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรหนึ่งสองสาม
อ่าเร็ว
น้องอย่าแบดแซดอย่าบ่อยเอาใหม่ต้องอย่าง
ดังๆหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
คำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรครับ
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย